นักกีฬาเอ็กซ์ตรีมจากทั่วประเทศนะคะ จากภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ได้มาร่วมกันแข่งขันสิงห์เดอะมอลล์ เอ็กซ์ตรีมสปอร์ตประเทศสปอร์ตไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพ 2023 ชิงแชมป์ประเทศไทยในระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปี 2566 ค่ะ ที่ห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์โคราช สมาคมกีฬาเอ็กซ์ตรีมแห่งประเทศไทย ร่วมกับบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่น จำกัด เทศบาลนครนครราชสีมา เดอะมอลล์โคราช ได้จัดการแข่งขันสิงห์เดอะมอลล์ เอ็กซ์ตรีมสปอร์ตไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพ 2023 ชิงแชมป์ประเทศไทย ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำปี 2566 โดยมีนายประเสริฐบุญชัยสุข นายกเทศมนตรีนครนครราชสีมาเป็นประธาน พร้อมด้วยนายวิสุทธ์ตั้งวาริธร อุปนายกสมาคมกีฬาเอ็กซ์ตรีมแห่งประเทศไทย นายปรีชาลิ้มอัวผู้จัดการทั่วไปปฏิบัติการบริษัทเดอะมอลล์ราชสีมาจำกัด และนักกีฬาเอ็กซ์ตรีมจากทั่วประเทศจากทั่วภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ โดยการแข่งขันสิงห์เดอะมอลล์เอ็กซ์ตรีมสปอร์ตไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพ 2023 ชิงแชมป์ประเทศไทยระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำปี 2566 ทำการแข่งขันระหว่างวันที่ 5 ถึง 7 พฤษภาคม เพื่อคัดเลือกผู้ชนะเลิศ ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในแต่ละประเภทไปเข้าร่วมการแข่งขันในรอบสุดท้าย โดยการแข่งขันสเก็ตบอร์ดทั้งรุ่นจิ๋ว รุ่นสมัครเล่น และรุ่นใหญ่โอเพ่น ได้จัดอันดับชิงโควต้าเข้าสู่ทีมชาติไทย มีทั้งการแข่งขันต่างๆ มากมาย ได้แก่การแข่งขันเกมสเก็ต High Ollie Long Ollie Basic Street และร่วมเชียร์การแข่งขันสุดเดือด ชิงทุนการศึกษากว่า 100,000 บาท พร้อมของรางวัลจากสปอนเซอร์อีกมากมายเลยค่ะ